ฟันแบบนี้หลายคนอาจคิดว่าต้องโดนถอนฟันแน่ๆ แต่เชื่อไหมคะว่าเราสามารถทำให้กลับมายิ้มได้อย่างมั่นใจอีกครั้ง อยากรู้ไหมคะว่าเคสนี้รักษายังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เคสนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เห็นการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนค่ะ คนไข้มีปัญหาฟันผุรุนแรงหลายซี่ สีฟันคล้ำและโครงสร้างฟันบางส่วนก็เสียหายไปแล้วค่ะ ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้อาจต้องถอนหลายซี่เลยทีเดียว เริ่มต้นด้วยการวางแผนการรักษาอย่างละเอียด โดยเคลียร์ปัญหาต่างๆที่ตรวจเจอ เช่น ฟันผุ คราบหินปูนให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นจึงวางแผนออกแบบรอยยิ้มให้สอดรับกับโครงสร้างใบหน้า โดยทำการสร้างแบบจำลองฟันเสมือนจริง เพื่อให้คนไข้ได้เห็นลักษณะรูปร่างของฟันก่อนติดชิ้นงานจริง ซึ่งขั้นตอนนี้จะมีการปรับรายละเอียดเพื่อให้ได้รอยยิ้มที่ลงตัวที่สุดสำหรับคนไข้ค่ะ โดยคนไข้ต้องการทั้งความแข็งแรงในการใช้งาน และความสวยงามที่ดูเป็นธรรมชาติจึงเลือกใช้เซรามิกวีเนียร์ค่ะ ผลลัพธ์คือไม่ใช่แค่ฟันขาวขึ้น แต่โครงสร้างฟันทั้งหมดได้รับการฟื้นฟู และคนไข้กลับมายิ้มได้อย่างมั่นใจอีกครั้งค่ะ วีเนียร์ไม่ได้แค่ช่วยเรื่องความสวยงามนะคะ แต่ยังเป็นการฟื้นฟูฟังก์ชันของฟันไปพร้อมกัน โดยเฉพาะเคสฟันผุเสียหายมาก วีเนียร์ช่วยปกป้องและคืนรูปทรงให้ใช้งานได้อย่างมั่นใจอีกครั้งค่ะ